บุ้งก็โดนตัดเรียบร้อยแล้วก็มาอยู่กับพลอยนี่แหละส่วนใบปอก็โดนพ่อแม่เฉดหัวใบปอหนีออกจากบ้านมาแล้วคือเขาโดนเฉดหัวเพราะว่าพ่อแม่เขาเป็นสลิ่ม
ศาลตัดสินปุ๊บ ครัวนะจำคุกแค่15วันหรือวันเดียวก็แล้วแต่เนี่ย จบเลยนะขาดคุณสมบัติที่จะเข้ามาสู่วงการเมืองมาเล่นการเมืองจะมาเป็นนักการเมืองเพราะเป็นบุคคลที่เด็ดขาด คุณสมบัติขาดทันทีจะกลับมาเล่นทางการเมืองไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนนะครับให้คนที่มีลูกคนที่มีหลานก็ดูตัวแบบไว้นะสิ่งที่กำลังเดินเกิดขึ้นตอนนี้เป็นหลักยุทธศาสตร์ของชาติคือการจับปล่อยและสาวผู้บงการ ปล่อยให้กระทำความผิดซ้ำๆจนหมดความชอบธรรม นะจากนั้น นะก็สาวผู้บงการ และในที่สุดสุดท้ายปลายทางของเขาเหล่านั้น ไม่หนีก็ติดคุกนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหว ของ ม็อบทะลุวังนะฮะซึ่งต่อมาก็มีกลุ่มมังกรปฏิวัตินะเมื่อก่อนม็อบ3นิ้วคณะราษฎร นะฮะก็มีการเคลื่อนไหวนะครับเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อมานะครับก็เรียกร้องที่จะทำการปฏิวัติและสุดท้ายก็เข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
วันนี้ กูชูธงแล้วกูไม่ปฏิรูป กูจะปฏิวัติ ปฏิวัติ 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 กูจะระบอบใหม่เข้าใจไหม ระบบที่เกียกูไม่เอา ปฏิวัติเท่านั้นค่ะที่เราจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ขอให้มวลชนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องห่วงหนูนะ เจ็บแค่นี้ไม่ทำให้ท้อเลยค่ะนิดหน่อย
ไม่เหลืออะไรเลย
แล้วทรัพย์สินส่วนตัวนอกจากคอมพิวเตอร์แล้วยังมีอะไรอีกไหมที่เราโดนเจ้าหน้าที่มอทยึดไป
ก็มีโทรศัพท์ของเพื่อนที่ถูกยึดไป
อืม
เป็นโทรศัพท์ที่เพื่อนยังผ่อนไม่หมดเหมือนกัน ทุกอย่างแย่มากค่ะแล้วก็มีสติกเกอร์ของพลอยที่พลอยอ่ะทำขายเพราะว่า ช่วงนั้นพลอยลำบากเนาะไม่มีเงินจ่ายค่าคอนโดไม่มีเงินจ่ายค่าไฟพลอยเลยวาดสติกเกอร์เพื่อมาทำขายแล้วก็สติกเกอร์ที่พลอยทำขายนั้นก็ถูกยึดไปเช่นกันรวมถึงสิ่งของที่ สำคัญกับกลุ่มทะลุวังมากอย่างโพสติกเกอร์อะไรเงี้ยถูกเอาไปหมดเลย ของที่ควรจะเป็นของพวกเราก็ถูกเอาไปหมดเลยเสื้อผ้าที่เตรียมจะทำขายด้วยเพราะว่าทะลุวังทั้ง4คนเนี่ย โดนตัดการช่วยเหลือจากครอบครัวหมดแล้วนะคะ อย่างเมนูนี้ก็ใช้เงินตัวเองอย่างเดียวแล้วตอนนี้ และเงินก็จะหมดในเดือนนี้แล้วด้วย ก็แบบเราก็เลยคิดได้ทำเสื้อผ้าขายก็เอามาเตรียมไว้ก่อน แล้วก็หาจังหวะที่จะเอามาขายพลอยก็โดนตัดมา2 ปีแล้ว เลยเขียนสติกเกอร์ขาย พี่บุ้งก็โดนตัดเรียบร้อยแล้ว ก็มาอยู่กับพลอยนี่แหละ ส่วนใบปอก็โดนพ่อแม่เฉดหัวใบปอหนีออกจากบ้านมาแล้ว คือเขาโดนเฉดหัวเพราะว่าพ่อแม่เขาเป็นสลิ่ม ใบปอก็รู้สึกว่าแบบเขาไม่สามารถอยู่ในครอบครัวที่ บังคับขู่เข็นเขาได้ เขาเลยเลือกที่จะออกมาแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน4 คนแบบนี้ เราแบบเลี้ยงดูกันเองมาตลอด ก็ทุกอย่างที่จะสร้างทุกอย่างที่จะทำให้เราอยู่รอดได้มันหายไป
ผมยกตัวอย่างเวลาไปอยู่ในคุกแล้วเป็นไงอ่ะ ดูสภาพดิ ร้องแรกแหกกระเชิงนู่นนี่นั่นแต่เวลาเขาปล่อยออกมาแล้วอ่ะ ก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ คือคนพวกนี้คือเสียชาติเกิดอ่ะผมใช้คำอย่างเงี้ย แผ่นดินเราอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปล่อยให้พวกนี้ครองประเทศเหรอ คุณยิงกันทุกวันน่ะนี่ขนาดสถาบันอยู่เฉยๆนะ พวกมันยังทำขนาดนี้ลอง มันแบบปฏิรูปเลย โหแม่งด่าสถาบันทุกวันน่ะคุณจะทนได้เหรอเอาง่ายๆนะ มีใครมาด่าพ่อแม่เราอะยอมปะ ไม่ยอมเลยไอ้นี่คือโอ้โหพ่อของแผ่นดินแม่ของแผ่นดินคุณมาทำงี้ได้ไงซึ่งผมแม่งรับไม่ได้
เราคงเห็นนะครับการเคลื่อนไหวของม็อบเหล่านี้นะครับซึ่งตอนหลังก็โดนออกหมายจับนะครับบุกจับถึงคอนโดมิเนียมที่เขาพัก ต่อมานะครับการถูกออกหมายจับเกิดขึ้นจากเขาไปทำการชุมนุมประท้วงปราศัย นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นไปป่วนขบวนเสด็จนะครับหวังที่จะลดความน่าเชื่อถือสถาบันพระมหากษัตริย์โดยอ้างการปฏิรูปต่อมาไม่ไหวก็หลุดความจริงออกมาว่า ไม่ได้ต้องการที่จะปฏิรูปแต่ต้องการปฏิวัติแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับปรากฏว่าคนเหล่านี้ออกมายอมรับ ว่ากลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวเรื่องม็อบเทียมธีรสกุลนะฮะคนอย่างแกนนำพรรคเสื้อส้มที่มีการยุยงเด็กพวกนี้ให้มีการเคลื่อนไหวโน่นนี่นั่น จนถึงเวลานี้เขารับผิดชอบอะไรบ้างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด ศาลก็ทำการถอนการประกันตัวกลุ่มม็อบทะลุวังทั้งหมด เรียบร้อย สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลักๆเนี่ยมันเกิดจาก เด็กวัยรุ่นมีความกล้าหาญแต่ขาดปัญญา นะครับผู้ปกครอง พยายามเตือนพยายามบอกพยายามเล่า อธิบายกับคนเหล่านี้ความดื้อดึงและขาดปัญญา จึงส่งผลทำให้ผู้ปกครองตัดหางปล่อยวัดไม่ดูแลแล้วก็อ้างว่าได้ทำสติกเกอร์ได้วาดรูปนั่นวาดรูปนี่ผมเข้าไปดูแล้วไอ้ที่วาด เป็นเสื้อเป็น สัญลักษณ์ที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นสุดท้ายก็โดนยึดถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไป ทำครั้งแรกศาลก็ นะครับเมตตาให้อภัยนะครับมาทำการประกันตัวต่อมาก็กระทำความผิดซ้ำศาลก็ให้อีกนะก็ปล่อยตัวอีกนะตำรวจจับอีกศาลก็อภัยปล่อยตัวอีกนะทำแบบนี้วนไปวนมาวนไปวนมาจนสุดท้าย ศาลก็ให้ติดกำไล EM นะครับไปไหนมาไหนก็มีเวลากรอบที่กำหนดก็ยังทำซ้ำอีกศาลถอนประกันตัวเลย นะครับความชอบธรรมของศาลมีมากขึ้นก็มีการประจานเอาคำพูดวาจา นะครับเอาคำพิพากษาคำตัดสินของศาลชื่อนามสกุลของศาลมาทำการเผยแพร่ ว่าผู้พิพากษาคนนั้นผู้พิพากษาคนนี้ ถอนการประกันตัวนะพยายามบูลลี่ผู้พิพากษาเอาครอบครัวผู้พิพากษามาทำการเปิดเผยเพื่อให้พวกเขาทำการโจมตีในโซเชียลมีเดียกดดัน ให้ผู้พิพากษานั้นทำการปล่อยตัวผู้ต้องหานะครับซึ่งล่าสุดศาลก็ยอมรับนะครับบอกว่าชื่อผู้ต้องหาชื่อของผู้พิพากษาไม่ใช่เป็นปัญหาแต่การที่เอาครอบครัวของผู้พิพากษามาทำการเปิดเผยแล้วทำการโจมตีเอาผู้พิพากษามาทำการโจมตีใส่ร้ายเนี่ยมีความผิดทั้งทนายความและตัวจำเลยด้วย นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับการเคลื่อนไหวของศาลเอาละดุลพินิจในเรื่องของศาลเนี่ยศาลดุลพินิจจากอะไรพฤติกรรมและการกระทำที่เกิดจากกรรมกรรมมันเกิดจากการกระทำนะครับตอนนี้ก็ถูกถอนประกันตัวสมบัติทองย้อย นะครับเอกชัยเข้าคุกกันหมดละ นะครับไอ้พวกเคลื่อนไหวทั้งหลายเข้าคุกกันหมดแต่ประเด็นที่น่าสนใจไอ้สมศักดิ์มีไหน สมศักดิ์เจียมธีรสกุลที่ปลูกฝังทางความคิด นะครับให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองว่าสถาบันไม่ดีโน่นนี่นั่น มีไหนอ่ะ ไม่มาช่วยไม่ประกันตัวเลย มีแต่พรรค ก้าวไกล นะสสมาทำการประกันตัวเองมาช่วยเหลือเอง ให้สัมภาษณ์อ้างว่าเป็นการคุกคามเป็นการใช้ความรุนแรง นะฮะถ้ามีการคุกคามมีการใช้ความรุนแรงจริงเนี่ยก็ต้องแจ้งเจ้าที่ทำร้ายร่างกาย นะครับต้องเอาผิดกับเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไปฟ้องศาลอาญาทุจริตได้เลย ถ้าไม่มีการดำเนินการกับเจ้าที่ที่ใช้ความรุนแรงอย่างที่มีการกล่าวอ้างอ้าวข้อมูลเท็จละ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานละ นะเรื่องนี้รัฐบาลปล่อยวางคงไม่ได้นะต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องดำเนินการเพราะตอนนี้มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องใช้คำพูดวาจาภาษาล่าสุดนะก็มีอะไรอ้างว่าเป็นหมอ นะสสอ้างว่าเป็นหมอถูกศาลถอนการประกันตัวแบบนี้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองแสดงออกเรื่องเสรีภาพไม่ใช่กระทำความผิดซ้ำ แล้วก็ที่ว่าเป็นหมอปีสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นหมอ นะครับเป็นเพียงนักวิทยาศาสตร์เรียนวิทยาศาสตร์ไม่ได้เรียนหมอนะฮะหมอกับนักวิทยาศาสตร์บางคนละอันนะหมอใช้ในการรักษาโรคนักวิทยาศาสตร์ในการค้นคว้านะครับก็เห็นไหมพรบคอมพิวเตอร์โดนละเต็มๆอย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเรื่องของครอบครัว นะครับครอบครัวของเขาเหล่านี้นะครับถูกตัดขาดพ่อแม่พี่น้องรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขากระทำมันผิดบอกก็ไม่ฟังพูดก็ไม่เชื่อ นะครับมันจึงส่งผลทำให้คนเหล่านี้เดินหน้าเข้าคุกเข้าตาราง นะครับถ้ามีคำพิพากษาเหมือนเพนกวินนะไปดูหมิ่นศาลหมิ่นประมาทศาลละเมิดอำนาจศาลสิ่งที่ตามมาคืออะไร ศาลตัดสินปุ๊บ ครัวนะจำคุกแค่15วันหรือวันเดียวก็แล้วแต่เนี่ย จบเลยนะขาดคุณสมบัติที่จะเข้ามาสู่วงการเมืองมาเล่นการเมืองจะมาเป็นนักการเมืองเพราะเป็นบุคคลที่เด็ดขาด คุณสมบัติขาดทันทีจะกลับมาเล่นทางการเมืองไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนนะครับให้คนที่มีลูกคนที่มีหลานก็ดูตัวแบบไว้นะสิ่งที่กำลังเดินเกิดขึ้นตอนนี้เป็นหลักยุทธศาสตร์ของชาติคือการจับปล่อยและสาวผู้บงการ ปล่อยให้กระทำความผิดซ้ำๆจนหมดความชอบธรรม นะจากนั้น นะก็สาวผู้บงการ และในที่สุดสุดท้ายปลายทางของเขาเหล่านั้น ไม่หนีก็ติดคุกนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
หากมีใครคิดย่ำยี